Bangkok Gossip กระซิบ
เพียงเรียกเข้ามาเลยจ้าร้านเวทมนต์มาตาลดาเปิดแล้วจ้า สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับปาล์มและ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับวันนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับกับงานเปิดตัวละครเรื่องมาตาลดาครับวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์พระเอกนางเอกแล้วก็ผู้จัดกันเลยนะฮะว่า character ในเรื่องเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างถ้าเขามีพลังพิเศษเขาอยากมีพลังวิเศษด้านอะไรครับงั้นไปฟังกันเลยเพียง
เริ่มจากนางเอกของเราอย่างสาวเต้ยจรินพรกันก่อนเลย
สวัสดีครับเต้ยครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมสวยขึ้นอ่ะ
แต่งหน้าทำผมค่ะ
ในมาตาลดาครับรับบทเป็นใคร
รับบทเป็นมาตาลดาค่ะ เป็นลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่เป็น LGBTQ ค่ะ
อ๋อ
ก็เลี้ยงเรามาอะไรเงี้ย เราจะเติบโตในบ้านที่แบบเป็น drag queen หมดเลย มาตาก็จะเป็นเด็กที่มีพลังวิเศษ เพราะว่าคุณพ่อสอนมาให้มีพลังความใจดี คุณพ่อก็เลยดูแลเราแล้วก็ให้ความรักเราอย่างเต็มที่ เขาก็เลยเติบโตมาเป็นคนที่แบบมีความเต็มจากข้างใน และเขารู้ว่าคนทุกคนมีความสวยงามในแบบที่ตัวเองเป็น
วันนี้มาเปิดร้านเวทมนต์มาตาลดา
ใช่
ถ้าสมมติให้เต้ยมีพลังวิเศษอย่างหนึ่งเต้ยอยากมีพลังวิเศษอะไรคะ
เต้ยมีมาตาเป็นไอดอลค่ะ
อ๋อ
อยากมีพลังความใจดีเนี่ยแหละ ฝากมาตาด้วยนะคะ ทุกคนตั้งใจทำมากๆ ตอนนี้สังคมเราค่อนข้างมีความเครียดเยอะเนาะ ก็มาฮีลใจในร้านเวทมนต์ของมาตากันนะคะ
หล่อใสมากเลยพระเอกเรื่องนี้ฮะมาตาลดาครับในเรื่องฮะ character ยังไงครับผม
รับบทเป็นปุริมครับ เป็นหมอ CVT หรือว่าหมอผ่าตัดหัวใจครับ คือผมเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่คนนอกอาจจะมองว่าเป็นครอบครัวสมบูรณ์แบบในอุดมคติแต่ว่าจิตใจเนี่ยว่างเปล่ามากครับ
ยังไงแซะ
ได้รับฉายาว่าเป็นหมอหัวใจที่ไม่มีหัวใจครับ
โอ๊ยใจหวิว
หัวใจหายไปไหนครับ
หัวใจหายไปไหนไม่รู้ครับ แต่ว่าที่รู้ๆหัวใจจะกลับมาแน่นอน ถ้าเกิดมาตาลดามาครับ
หวานเจี๊ยบ
ถ้าสมมติเจมมีพลังวิเศษได้อย่างหนึ่งเจมจะเสกอะไรครับ
เราก็อยากมีพลังที่ทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มได้ครับ สมมติเดินไปแล้วแบบว่าดีดนิ้วปั๊บปึ้งยิ้มปึ้งยิ้มปึ้ง
สมมติเจมดีดให้ปังหัวเราะหน่อยสิ ดีดให้หยุดด้วย
คืนนี้ไม่ได้หยุดด้วย
พักสักครู่และช่วงหน้าจะพาไปคุยกับผู้จัดอย่างคุณจ๋ายศศินีกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาพูดคุยกับผู้จัดละครเรื่องมาตารดาอย่างคุณจ๋ายศศินีกันต่อ
เริ่มเลย
ขอเปลี่ยนพิธีกรได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับ
เป็นความผิดของพี่เองที่ชักชวนมันเข้ามาเล่นละคร
อุ้ยเอาจริงเรื่องนี้ผมก็เล่นด้วยมาตาลดานั่นเอง
ใช่หล่อมากอยากให้ดูว่ามันเล่นเป็นตัวอะไรทุกคนต้องคนด่า
แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งมาตาลดามันคือชื่อของอะไรครับ
เขาตั้งมาแล้วในนิยายค่ะมันเป็นชื่อนางเอกชื่อมาตาลดาเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ถ้าสังคมมองอาจจะแปลกประหลาดไปนิดหนึ่งเขามาเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาหรือเป็นที่พึ่งพิงทางใจให้กับตัวละครตัวอื่นๆไม่ได้เป็นคนแบบว่ามีพลังวิเศษพลังวิเศษแต่มันคือพลังในใจของเราเป็นละครที่อยากให้ทุกคนอ่ะเริ่มหาพลังวิเศษในใจ นั้นให้เจอเราจะได้มีความสบายใจกับตัวเอง อาจจะดูว่าเป็นละครเหมือนแบบเปิดตัวด้วยการเป็นละครฮิวใจ แต่มันอาจจะมีความแซ่บขึ้นเรื่อยๆ คือมันจะมีเส้นเรื่องของแต่ละคน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ปัญหาอะไรหลายๆอย่างสะท้อนจิตใจของคนในปัจจุบันปัญหาของใครมันไม่ตรงกับใครอะไรเงี้ยก็อยากให้ลองดู
อุ้ยคุณผู้ชมบอกเลยนะฮะว่าสัมภาษณ์พระเอกนางเอกไปแล้วผู้จัดก็สัมภาษณ์ไปแล้วยังมีนักแสดงอีกหลายท่านเลยฮะในเรื่องมาตาลดาที่เรายังไม่สัมภาษณ์เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยปาล์มจะมาสัมภาษณ์ต่อนะฮะแต่เอาเป็นว่าวันนี้ปาล์มขอลาไปก่อน
Bangkok Gossip กระซิบ